สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ใหญ่แปลกพาเลาะครับ บรรยากาศในการซ่อมแซมภัยพิบัติครับ งบหลวงบ่มีพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาซอยนี่ ถ่าแล้วถ่าอีก เอกชนน่ะซอยครับผม พูน เสี่ยใหญ่เพิ่น ผู้เพิ่นอนุเคราะห์ เอาแมคโครมาเฮ็ดพอให้มันไต่ได้ไปมาได้มาได้นี่ครับ เบิ่งดูครับ เบิ่งโลด งบ อบต. งบหลวงเนี่ยเซ่อซ่าครับ บ่ทันกิน เฮ็ดไปใกล้พอเดือนแล้วครับ หนังสือ แต่ว่าหังบ่ค่อยมาจักเทื่อน่ะ มันเลยนั่น อำเภอก็เลยซอยเหลือตัวเองก่อนไปครับ แต่ก่อนเพิ่นสิมาซ่อมให้ บรรยากาศมื้อนี้พัฒนาหมู่บ้านครับ ส่วนหนึ่งก็พู้น ตัดหญ้า ว่าพี่น้องก็มาส่องเบิ่งดูแลเบิ่ง แต่ว่าตู้ตะปูเฮ็ดจั่งใดเนาะ ตู้ตะปู เบิ่งดูครับพู้นน่ะ ยกขาคืออยู่เพิ่นนะ ครับ ต้องซอยกันแบบนี้แหละครับ มีคันเฮารอแต่หลวงอะบ่ได้เที่ยวง่ายหรอกครับ มันก็สิหักก็สิเพเพิ่นละ ทั้งสิยากไปตื่ม คือว่าไปหาพยาบาล เพิ่นอนุเคราะห์แล้วเด้ เฮาเพิ่น ยามมีเฮาก็ดูแลกันตั๊ว ยืนบัญชาการเองเลยครับ บ่ต้องง้อ เฮ็ดเองครับ ซอยเหลือบ้านเจ้าของเอง ทางนี้ก็ด้านผู้ชมตัวนี้ มันแม่นคนมาพัฒนาหรือแมคโครเนี่ยเด้ แมคโครคือคนมาพัฒนาเด้อ ทั้งคนทั้งแมคโครติ
เจ้าของก็ว่า
มาหยังก็ว่าเนี่ย
อ้ายบอกว่าให้อ้ายอยู่นำแมคโคร อ้ายก็มาตัว
เด้
ได้ไปบอกแมคโครก็อ้ายไปเด้อ
โอ้ย สัตว์ไปนำ สอดไปนำซื่อเนาะ
สองคนเนาะ
เอาตัวนั้นไอ้เขาพากินมาใส่แล้วเขาก็เกี่ยวเกี่ยวไปแน่
แม่นแล้วเนาะ
นั่นเขาก็หาหินมาอัดมาใส่อีกทีนะ
ภาพบรรยากาศซ่อม อนุเคราะห์จากเสี่ยลานมัน จอดอยู่หั่นล่ะเจ้าพ่อใหญ่ จะพามา รถไฟล่ะ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น รอเอาครับ เพิ่นบ่ไหวดอก หาก้อนพอดี งานส่วนรวม เอ้ยไปรถไถมาไหม
รถมาเงา
พี่รถไถมาปรับนี่ตัว
เฮ้ยบ่ยากดอกเดี๋ยวเอาเงินเอง
มันติดเวลารถเข้ามามันติดล้อรถเข้านะ
บอกเออนั่นน่ะเดี๋ยว
เออคืออยู่ กับเป็นงบอบตเนี่ยว่าตั้มก็หาหมื่นได้เนี่ย
ไหน
นี่แล้ว
ได้ทำบ่บู
งบอบตเนี่ยว่าตั้มก็หาหมื่นยังวะ งบหลวงเนี่ยหาหมื่นแท้ๆละ
ไอ้พวกคนไม่เฮ็ดเด้
ฮะ
ไอ้พวกคนไม่เฮ็ด บ่แล้วบอกคนมันมามันจะมากวดแต่ดินใส่มันเอาขี้หินใส่
เสร็จแล้วพี่น้อง ซ่อมเบื้องต้น จังเอาหินมาใส่ป่ะนี่ หินมาเปอะขัง มันมีเป็นจุดบรรยากาศน้ำตกไง ไฟกับมันขาดไปเนี่ยโอ้ยมันมีน้ำได้ป่ะ มาหันแม่โคกันได้แล้วว่าสิจกว่าสิลอกสาแต่เนี่ย ลอกสากหนาวัดสิไปลอกให้อยู่เสียสิไปลอกให้อยู่ไปแต่ลอยกระทงกันนะ
มองไหน
สาวัดนี่แหละ
แหน่นั่นละมองคนใหม่ทางไปไกลละเหมือนสะพานนั่นละ
หลังละวัดพุ่นน่ะ
เออสิลอกไว้แต่ลอยกระทง
คนลง
อ๋อเอาแต่แหน่ออกซื้อ
คนเขาอยู่ดิ
ฮะ
คนเขาอยู่ดิ
เอาพวกกระตบเอาหยังออกนะ
เพราะว่า
ก็เอาแบบลอก พวกวัชพืชออก ข้างๆน้องนะหน้าวัดไหม
โอ้ ทาง ยิ้ม ห่วย
พักไปแล้วรักกินเขาแล้ว
แม่นวันขึ้นนี่ก็ กันไม่พ้นเลยเดี๋ยวนี้